Dare to challenge me, the genius black mage?
โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเล่น skin ใหม่ของ Iggy นะ น่ารักขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอา Iggy มาเปลี่ยนชุด ต้องเล่น roam ใช่ไหมเนี่ย
You think I'd be interested in something small like this?
ที่จริงจะมี skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ในเยอะมากเลยนะ เข้ามา เนี่ยก็นี่ฮะ
Let me see.
บอกเลยว่าผมไม่ใช่ main Iggy หนาจัดอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นถ้าเล่นผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ มันแค่ต่อไปก่อนนะ
Black Magic Genius!
อุ๊ย แม่นเกินไปหรือเปล่า โอ้ต้นเกมก็มา skill โดนผมเลย ไม่โดนครับ ยังโดนไล่ครับ ไล่ผมปะเนี่ย อุ๊ย ดีนะมี skill สอง <laughs> skill สองไว้พัก เดี๋ยวสูงงงเลย ไม่กล้าออกป้อม เอนโซอยู่ล่างล่างเยอะมากครับ เฮ้ย สวย ตูมโอ้ยแรงนะแรงนะ ที่มันโหดแบบนี้นี่เอง ตาย โอเค สวยงามครับ สวย ทีเดียว ตูม ตาย ได้มาแล้ว มาไหม เลือดยังไม่ดันนะครับ โอ้ย ลุยต่อ ลุยต่อ ดูดิ
It's an honor to be burned by my magic.
ต้องได้แล้วกลางเนี่ย สำหรับอันตีเนี่ย ดอกเดียวก็แบบเกือบจะสี่พันเลยนะ
I am Black Magic.
รอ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  ชิบ ไปจริงว่ะ ตายซะ รอบนี้จินตนาการนะครับ โดดผิดแล้วเรามี skill สอง เดี๋ยวออกล้างมาล้างมาหลอดก็ได้นะ อยู่ไหนหมดเนี่ย เอนโซตาย
Magic flames.
วิ ข้างล่างเยอะมากเลย ทำไมมัน <laughs> ออเยอะจัง มาแล้ว มาดิ เพื่อน ไม่ไหวเพื่อน สวนดิสวนดิ เออนั่นแหละโอ้โหนักมวย สุดยอดเป็น mage ที่ mage หรือ fighter มัน ก็เป็นอีกตัวที่มีแค่ skill สองครับนอกนั้นคือต้องเสี่ยงเข้าไปประชิด เพื่อที่จะฆ่า ฝั่งตรงข้ามออกันเยอะมากเลย เพื่อนเราตายครับ หยานก็ไม่ลงนะฮะตายไปแล้ว
Feel the burning flame.
เลย ยากหน่อยนะ
It's an honor to
เราต้องจัดการให้หมดนะครับคีป ชุดนี้ ไม่งั้นนี่ป้อมแตกนะ
Only one who can inherit his will is
เราจะตายหรือเปล่า มูลาดเข้ามาป่วนได้ แล้วมาหลอดเข้ามาทำไมครับ โอ้ บ้าน
Legendary!
Get ready. The enemies will arrive in five seconds. Prepare to engage. Five, four, three, two, one.
Legendary!